แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มใหม่นะคะ
อืม
เจ๊ อย่าขำอย่าขำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่กัน
อ๋อเจ๊เจ๊ที่อยู่ขอนแก่นไงผมจำได้ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวโอ๊ย
ร้านบะหมี่ใช่ไหมทำร้านบะหมี่ใช่ไหมคะจำได้
เวลากินเผ็ดมากๆแก้เผ็ดยังไงครับ
โอ๊ยโอ๊ยแล้วทำไมน้องแลบลิ้นอ่ะ
เราจริงๆมันชอบผู้หญิงเหรอ มันยักอย่าแลบลิ้นจริงว่ะอย่าแลบลิ้นจริงว่ะ ไปกันที่คำถามข้อต่อไปครับคำถามข้อที่สามครับ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเชือดนะครับผมเป็นไงงงงงไงสัตว์งงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราก่อนนะครับห้องเชือด อี พี นี้เรามากับอีกหนึ่งสาวสวยปกติเคยโดนปิดตาอย่างนี้ไหมครับน้องๆครับ
ไม่ไม่เคยค่ะ
อ๋อ
ใช่
เอออ่าวันนี้เราจะไม่ให้เห็นหน้านะครับเราจะปิดทั้ง อี พี นะครับไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับเปิดหัวคุณน้องคนนี้เขาออกเลยครับผม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ โห
เก็บผมเก็บผมไว้พี่ก็ได้อ่า
อ่า
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มใหม่นะคะ
อืม makeup artist ที่อยู่กับเรามายาวนานมากประมาณแปดร้อยกว่าปีแล้ว
แล้วใช้คำว่าวนเวียนด้วยนะ รู้สึกเหมือนผียังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เอ อวนเวียนเวียนวนปกติเออเวลาเข้าห้องนี่โดนเชือดบ่อยไหม
ไม่ค่อยถูกเชื่อ
หรอจะเชือดเขาเหรอครับ
ใช่
อืม ถ้าโดนเชือดร้องไงครับ
จากที่เคยเคยได้ยินมาแล้วกันเนาะอ๋อ
อ่า อ่า อืม
อย่างเงี้ย
อ๋อไม่อื้อด้วยเหรอ
แสบเล็กๆเออ
อ๋อแต่เล็กๆเพื่อนเยอะไหมจ๊ะ
ไม่ค่อยเยอะค่ะ
ไม่ค่อยเยอะเพื่อนฉลาดมีเยอะไหม
ไม่ค่ะ สมองเท่าๆกันค่ะถึงคบกันได้
อ่า โอเค
กติกาเหยื่อจะต้องโทรหาเพื่อนเพื่อให้เพื่อนตอบคำถามทั้ง ห้า คำถาม เพื่อเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท หากขอตัวเลือกจะถูกหัก ห้าร้อย บาทในข้อนั้น และถ้าตอบผิดเงิน หนึ่งพัน บาทจะหายไป และต้องโดนเชือด <laughs> และก็หกข้อสุดท้ายจะเป็นคำถามพิเศษ ถ้าตอบถูกเงินรางวัลทั้งหมดก็คูณสองไปเลย <laughs> แต่ถ้าตอบผิดล่ะ คุณจะต้องหาทางออกจากห้องเชือด หกศูนย์สี่ นี้ด้วยตัวเอง <laughs>
กับคำถามแรกครับน้องแก้ม
ตื่นเต้นกันนะเนี่ยมือเย็นละ
<laughs> ต่อมรับรสเปรี้ยว อยู่ที่ส่วนใดของลิ้นคืออธิบายกับว่าลิ้นเราเนี่ยมันรับรสใช่ไหมแต่ในลิ้นของเราเนี่ยมันจะมีหลายส่วนที่ใช้รับรสแต่ละอย่างมันแบ่ง part กันรับ
แล้วลุกอ่ะ
ก็ลองมา
เอ้ย
จะเลือกตัวช่วยหรือไม่เลือกตัวช่วย ถ้าเลือกตัวช่วยจะเสียห้าร้อยบาทครับ
เลือกตัวช่วยค่ะ
เลือกตัวช่วย
เยอะอย่างน้อยทั้งขึ้นทั้งล่อง
มีโคนลิ้นด้านข้างของลิ้น ปลายลิ้นและใต้ลิ้น เลือกโทรหาเพื่อนครับหนึ่งคนที่จะตอบคำถามนี้ได้ แล้วมีเวลา สี่สิบห้า วิ
เป็นแบบรุ่นพี่
อ๋อ คือเป็นพี่ก็คิดว่าเขาน่าจะรู้เรื่องว่าเขาลิ้นเขาทำแบบไหนยังไง
ใช่ใช่ใช่
เริ่มครับ
ฮัลโหล ทำอะไรอ่ะ ช่วยหน่อย เฮ้ยนี่ไงกินข้าวพอดีเลย มีของเปรี้ยวมาอยู่ตรงนั้นอะ
จับเวลาครับ
อยากรู้ว่าลิ้นเราอ่ะมีต่อมต่อมรับรสอ่ะรสเปรี้ยวอ่ะมันอยู่ตรงไหนของลิ้นอ่ะ จริงเหรอ ช้อยมันมีโคนลิ้นด้านข้างลิ้น ปลายลิ้นแล้วก็ใต้ลิ้น ปลายลิ้นเนาะ
ปลายลิ้นนะครับ
เออ
ปลายลิ้นนะครับ อ่ะ ตัดสายครับ พี่ฟ้าตอบว่าปลายลิ้น เลือกคำตอบปลายลิ้นนะครับ และปลายลิ้นคือคำตอบที่ ด้านข้างของลิ้นครับ ปลายลิ้นผิดครับ ปลายลิ้นเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าปลายลิ้นมันคือเค็ม ข้างลิ้นเวลารับรสเปรี้ยวมันจะใกล้กับต่อมน้ำลาย เวลาเราเปรี้ยวน้ำลายเราจะสอ เพราะนั้นมันอยู่ข้างลิ้นนะเห็นไหมผมใช้ลิ้นเก่ง อ่า โอเค เพราะ <laughs> เพราะฉะนั้นครับ น้องแก้ม โดนเชือดครับ เป็นการแต่งหน้า อ๋อ น้องแก้มเป็นคนแต่งหน้าเก่งอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นเป็น makeup artist เพราะฉะนั้นวันนี้น้องแก้มจะโดนแต่งบ้าง
ไม่มีคนแต่งให้ด้วยต้องแต่งเองด้วยอีกต่างหาก
นี่นี่สองคนนี้ไงสองคนนี้ไง
เชื่อแต่งเองได้ปะเชื่อแต่งเองได้ปะ
<laughs>
อะไรอ่ะไม่เชื่อมั่นในตัวผมเหรอ
เออ เออ
ทีนี้ไม่ค่อยกล้าเล่นนะ
เออ
คนที่บ้านดูอยู่
อ้าวก็เราไม่ทำเราทำงานเนี่ยถ้าถ้าอย่างเงี้ยถ้ามึงไม่กล้าทำเนี่ยมึงคิด มึงคิด มึงคิด
มีห้าเส้น มีห้าเส้น มีห้าเส้น
และตัวซ้ายชอบมาสะกิดถามหลังไมค์นะแบบพี่เคยไปอาบอบนวดไหมครับ
อ่าเออจนวันนั้นผมพาไปดูเขาก็ไปนั่งดูนะเพราะมือเย็นเขากลัวเหงื่อออกมือเขาเขากลัวที่บ้านเขารู้ว่าเขาไป ซึ่งน้องเองก็ไม่ได้บอกแฟนของพีพีก็ไม่รู้ว่าแบบพีพีไปอะไรเงี้ย
ตัดออก ตัดออก
อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้ไม่คือชีวิตจริงนะครับ
ยิ้มให้กล้องพี่หนึ่งรอบ
โทรศัพท์พี่ซัน
เออ คำถามที่สองเนี่ยมีคำถามอยู่ว่าบริษัทใดต่อไปนี้ในยุคแรกๆเป็นร้านขายของชำและปลาแห้งข้อที่หนึ่งซัมซุงข้อที่สอง วาย จี ข้อที่สาม แอล จี ข้อที่สี่กุลิโก
วาย จี ยังกูแน่นอน
เลือกโทรหาใครครับอันนี้
อุ้ยคำถามแบบนี้เหรอ ทุกคนดูโง่ไปหมดเลยอะ จะโทรหาเพื่อนพ่อละกัน
อ่า
โทรหาเพื่อนพ่อ
อ่าโทรครับ
เห็นไหมไอโฟนจำหน้าไม่ได้แล้วจริงๆอะ
<laughs>
อาตุ๊ก ช่วยหน่อย บริษัทใดต่อไปนี้ในแบบยุคแรกๆเป็นร้านขายของชำและปลาแห้งซัมซุง วาย จี แอล จี แล้วก็กูริโกะ
เอากูริโกะไป
เฮ้ยแมนอยู่บ่
เออ
บรูคือกัน
อ๋อ
โอ้ย
แมนยูแมนยูด้วยเออ
อ่ะแน่ชัวร์นะกูริโกะนะ
ไม่ไม่แน่ใจเลยคำตอบไม่ไม่แน่ใจเลยคำตอบ
โอเคครับ
ได้แล้วโอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวรอดู
แต่ใจเราเหมือนเราไม่ไปกูริโกะ
เราก็ไปกูริโกะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปตอบอะไรแล้วอ่ะ
งั้น หนึ่งพัน บาทข้อนี้จะตอบว่า
กูริโกะค่ะหรือมันเป็น แอล จี วะ
และคำตอบคือ ซัมซุงครับ
เขาไม่ได้ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าหรอ
บริษัทซัมซุงนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เคยเป็นร้านขายของชำในเมืองแดกูประเทศเกาหลีใต้ในร้านเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวปลาแห้งผลไม้และผักต่างๆครับ
จุดแปรผันมันอยู่ตรงไหนวะ
แก้ให้ product แรกของซัมซุงคือปลาแห้ง
อ่าปลาแห้งปลาแห้งปลาแห้งอย่างเงี้ย
แล้วแล้วยังไงต่อแล้วปลาแห้งมัน แล้วอยู่วันหนึ่งวันดีคืนดีปลาแห้งโดนไฟฟ้าผ่าฟ้าช็อตอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าปลาแห้งปลาแห้งปลาแห้งโทรศัพท์โทรศัพท์เมื่อกี้พี่บอสบอกมันเปลี่ยนเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาน้องแก้ม โดนเชือดครับ
แล้วทำไมน้องแลบลิ้นอ่ะ
เขาอยากกินพี่เหรอ
รอจริงๆน้องชอบผู้หญิงเหรอแล้วมันอย่าแลบลิ้นจริงว่ะอย่าแลบลิ้นจริงว่ะ
ก็มันเป็นกลัวเมียไงมันเลยไม่ชอบผู้หญิง
เหรอ
ก็ไม่รู้เรารู้สึกว่าคอแข็งนิด
ไปกันที่คำถามข้อต่อไปครับคำถามข้อที่สามครับ ข้อที่สามนะครับคำถามคำถาม
ๆไปไวๆไม่ต้องทวนแล้วเร็ว
คำถามมีอยู่ว่าความมันวาวบนขนมลูกกวาด ทำมาจากอะไรครับ กระดูกสัตว์แมลงเมือกของสัตว์เลื้อยคลานหรือเปลือกหอยทะเลครับรับตัวช่วยไหมรับตัวช่วยไหมก่อน
ๆไม่ไม่รับ
ขยับเดี๋ยวมันยิ่งรับนะ
เอ้ยรู้แล้วกูพยายามคอแข็งอยู่เดี๋ยวเถอะ
โทรหาใครครับ
ไม่มือสั่นอะโทรหา
เสียงเป็นไร
เดี๋ยวลูกกระเดือกกูสั่นเดี๋ยวมาตกใจ เพื่อนชื่อ มาลิค่ะ
เสียงสั่น
อุ้ยเห็นแล้วมันอยู่อุ้ยเห็นแล้วมันอยู่อ่ะโอ๊ย มึงช่วยด้วย
เริ่มติดปากเลย
เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่กูก่อนไม่ใช่กูก่อนความวาวบนลูกกวาดอะทำมาจากอะไร
ทำมาจากอะไรอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ
กระดูกสัตว์ แมลงเมือกบนสัตว์เลื้อยคลานเปลือกหอยทะเล
สิบ
เมือกเมือกบนสัตว์เลื้อยคลาน
เก้า
มึงไม่น่าเชื่อกูไม่เชื่อมึงดีกว่า
หก
จริงปะเนี่ย
สี่ สาม สองวางสายครับ
เปลือกหอยหรือเปล่า
มันมีเปลือกหอยโผล่ขึ้นมากับเมือกสัตว์เลื้อยคลานครับ แก้มต้องเลือกระหว่างสองคำตอบนี้ครับที่เพื่อนให้มา
มันไม่ใช่
เปลือกหอยมันก็มันนะ
เพื่อนมันโง่อ่ะเพื่อนมันเลือกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ลองลองจับเมือกดูเมือกสัตว์เลื้อยคลานอยู่ที่คอลองดูว่าดูว่ามันใช่เจอไหม
อยู่ไหนวะ
อ่าอ่า อ่าลองลองลองเป็นงูตัวอื่นนะ ไม่แต่ขยับไปหยิบงูข้างหลังอ่ะ
เปลือกหอยทะเลก็ได้ค่ะ
และเปลือกหอยทะเลเป็นคำตอบที่
ไม่ใช่
เมื่อสัตว์เลื้อยคลานไม่ใช่นะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เมือกสัตว์เลื้อยคลานไม่ใช่นะครับและคำตอบที่ถูก คือ
กระดูกแน่เลย
แมลงครับ เอา
อุ้ยอุ้ยน้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน
มันคือสารเซลเล็กเป็นสารคัดหลั่ง ที่ได้จากแมลงคลั่งนะครับผมที่อยู่บนพวกลูกกวาดและข้อนี้นะครับน้องแก้มโดนเชือดครับ บทลงโทษของข้อนี้คือการบอมเลือดนะครับผมเชือดได้เลยครับ
ไอ้เหี้ยสองตัวนี้จบเมื่อไหร่ไม่เคยโดนแขกรับเชิญเลย
และคำถามที่สี่ครับหากเกิดเหตุไฟไหม้ควรต้องโทรเบอร์ไหน
ตายตายตาย ตาย
เบอร์ฉุกเฉินมันมีเยอะมากเลยนะบ้านเราอ่านง่ายๆหนึ่งเก้าหนึ่งเราจำได้อยู่แล้วแต่ถ้าเหตุเกิดไฟไหม้ต้องโทรเบอร์ไหนรับตัวช่วยไหมครับ
รับดีกว่ารับ
รับตัวช่วยเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าตอบถูกจะได้ห้าร้อยบาทครับหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งห้าสี่สามโทรหาใครครับ
เพื่อนโรงเรียนเก่าค่ะ กูแป๊บไม่ได้กูรีบ กูรีบเบอร์ดับเพลิงเบอร์อะไรวะ
ไม่ละเบอร์น้องเบอร์อะไรคะ
เบอร์ดับอยากยุ่งสิหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งห้าสี่สามมึงว่าเบอร์ไหนเบอร์ดับเพลิง
แต่พี่แต่พี่ห้าสองนะ
เฮ้ย นี่เบอร์โทรศัพท์
เออใช่ไหมกูว่าหนึ่งห้าสี่สามแต่
สิบห้าวิครับ
ถ้าผิดเลี้ยงเบียร์กูด้วยนะถ้าผิดเลี้ยงเบียร์กูด้วยนะ
หนึ่งห้าสี่สาม
เออแต่กูตอบหนึ่งห้าสี่สาม
และคำตอบ ที่คุณพลอยตอบมาเมื่อกี้คือหนึ่งห้าสี่สามและคำตอบคือ หนึ่งเก้าเก้าครับแหมไฟไหม้ต้องโทรหาหนึ่งเก้าเก้านะครับผมจำง่ายนะผมหนึ่งเก้าหนึ่งเมื่อประสบเหตุร้ายนะครับผมโทรหาตำรวจนะหนึ่งเก้าเก้าเพื่อไฟไหม้นะครับผมนะครับแล้วเพิ่มเติมก็คือหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดก็คือสายด่วนข้อมูลจราจรหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเหตุด่วนทางน้ำหนึ่งห้าสี่สามคือเบอร์สายด่วนการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับผมถ้ากรณีถ้ารถเสียบนทางด่วนก็โทรหนึ่งห้าสี่สามไปเพราะฉะนั้นน้องแก้มคุณ โดนเชือดครับอ่า ข้อนี้คืออะไรครับ
พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกครับ
อ๋อน้องแก้มกินเผ็ดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติถ้าแก้ม เลือกหนึ่งคนได้ที่มาช่วยแก้มกินแก้มจะเลือกใครครับ
พี่บอสพี่บอส ไม่ไงก็ทำได้
อ่าน้องบอสมาครับน้องบอสมาบอสมาอ่า
เรื่องอื่นไม่เคยเลือกกูเลย
พี่บอสค่ะเดี๋ยวแก้มป้อนนะหวานหวานเลยหวานหวานเลยงับอ่ะ
มองตาน้องมองตาน้องมองตาน้อง
อ้าว อืม
เออมันมันเป็นไงเป็นไง บอสอยู่ช่วยน้องแก้มต่อไปนะครับผมคำถามที่ห้าครับผม ข้อหนึ่งครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปคำถามข้อนี้เดี๋ยวเราช่วยบอสก่อนนะครับ
พลอยพี่
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่เผ็ดขนาดนั้นพ่อไม่เผ็ดขนาดนั้นพ่อ
นะ นะ ตอนนี้แก้มยังไม่ได้สักบาทเลยนะจากรายการเราศาสนาคริสต์นะครับผมเชื่อว่ามนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าสร้างขึ้นคืออดัมกับอีฟและอดัมถูกสร้างขึ้นมาจากดินและอีฟถูกสร้างขึ้นมาจากสิ่งใด หนึ่งกระดูกของอดัมสองกระดูกของพระเจ้าสามเส้นผมของอดัมสี่เส้นผมของพระเจ้าครับผมคิดว่าจะโทรหาใครครับ
โทรหาพี่ก็ได้ค่ะโทรหาพี่พี่โทรหาพี่จูนก็ได้เจ๊ อย่าขำอย่าขำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อ๋อเจ๊เจ๊ที่อยู่ขอนแก่นไงผมจำได้ใช่ไหม
เฮ้ยอันนั้นที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า
ร้านบะหมี่ใช่ไหมทำร้านบะหมี่ใช่ไหมคะจำได้
อีฟถูกสร้างมาจากอะไร
กินขนมไหม
แก้มว่าเส้นผมของอดัมหรือพระเจ้า
เส้นผมปะ
เออใช่ไหมแล้วของอดัมหรือของ
ช่วยกูทีพี่
สิบวิสุดท้ายครับ
พระเจ้า
เวลากินเผ็ดมากๆแก้เผ็ดยังไงครับ
โอ๊ยโอ๊ย
แก้มต้องเลือกระหว่างเส้นผมของอดัมกับเส้นผมของพระเจ้าครับผม
พระเจ้าก็ได้ค่ะ
และคำตอบคือ
เฮ้ย เฮ้ย
เส้นผมของอดัมไม่ใช่แน่ๆอยู่แล้วนะครับผม และมันเป็นคำตอบคือ กระดูกของอดัมครับผม เพราะในคัมภีร์ไบเบิลนะครับได้กล่าวว่าพระเจ้าได้ใช้กระดูกซี่โครงของอดัมใช้สร้างอีฟเป็นผู้หญิงคนแรกครับผมเป็นคำตอบที่ผิดนะครับเพราะฉะนั้น แก้ม โดนเชือดจ้ะ ไหนๆก็คือแก้มมีพี่บอสอยู่แล้วพี่บอสต้องช่วยครับผมกับ
แค่เผ็ดแล้วกันเนาะ
แก้เผ็ดครับของแก้เผ็ดอันนี้
อ่ะช่วยหน่อย
ทำไมมึงเอาส่วนนี้เลย ทำไมมึงเอาส่วนนี้เลย
ก็มันแบ่งคนละครึ่งไง
เราจะกินไข่ข้าวเพื่อเป็นสักขีแห่งพยานรักด้วยกันนะครับผมอ่ะไขว้แขนครับไขว้แขนไขว้แขนอ่า
เอาเลยนะลอง
หนึ่งสองสาม คำถามข้อสุดท้ายเนี่ยปกติเนี่ยเราจะคูณให้สองเท่าเนื่องจากตัวเลขทั้งหมดที่สะสมมาคือศูนย์เพราะฉะนั้นนี่คำถามนี้ ถ้าคุณตอบได้ผมให้ หนึ่งพัน บาทถือว่าเป็นค่าโฟมล้างหน้า <laughs> เนื้อสัตว์ใดปลอดภัยกับการบริโภคมากที่สุดครับไม่มีช้อยส์ต้องตอบเลยครับ
แมลงเหรอ
แมลง
กุ้งเหรอ ก็ก็ปลา
เนื้อสัตว์สามอย่างที่คุณว่ารู้สึกว่ามันปลอดภัย
เนื้อสัตว์แมลงเป็นเนื้อสัตว์ปะวะ
ในการบริโภคที่สุดนะครับผม หนึ่ง สอง สาม เฉลยคือหอยครับเพราะหอยมีอย.
คาม
ปลอดภัย
ไม่ได้นะเนี่ย
อ่
เออมันขาเยอะอะเดี๋ยว
มีติ่งด้วย ติ่งด้วย
ไม่ต้องพูดมากหยิบ
หยิบห้าสี่สามสอง ได้ไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมขอบคุณน้องแก้มใหม่มากๆนะผมที่มาให้เราเชื่อในวันนี้นะครับผม
โอ๊ย
แล้วเจอกัน อี พี หน้าไปละบาย อันนี้อันนี้เอาช้อนมาอีกอันหนึ่งเอาช้อนมาอีกอันหนึ่ง กูไม่ได้มึงกินกูไม่ได้มึงกิน กลัวไปเรื่อยไอ้เหี้ยนี่
แต่ปกติมันจะเป็นตัวกว่านี้อ่ะ
อันนี้มันเหลวไปเหรอ
เออ มัน มันไม่เห็น มัน
ด่านมาไม่เป็นตัวเลย